แมนยูดึงโอมาเบราดา อดีตผู้บริหารแมนซิตี้เป็น ซี อี โอ ซี ดีไซน์สตูดิโอ รับพิมพ์สติกเกอร์ ฉลากสินค้า พี วี ซี กันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางติดต่อที่คอมเมนต์ด้านล่าง แมนยูดึงโอมาเบราดา อดีตผู้บริหารแมนซิตี้เป็น ซี อี โอ แมนยูไนเต็ดทีมดังของพรีเมียร์ลีก แถลงอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม แต่งตั้งโอมาเบราดา อดีต ซี อี โอ ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของ แมนซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองให้รับผิดชอบบทบาทเดียวกันนี้ให้กับโรงละครแห่งความฝันแล้ว เบราดา อดีต ซี อี โอ ของเรือใบสีฟ้า วัย สี่สิบหก ปี ตกเป็นข่าวอย่างน่าช็อกกับทีมคู่แข่งบ้านใกล้เรือนเคียง หลังเจ้าตัวประกาศลาออกจากสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมสดๆร้อนๆ โดยทีมเงินถังของเมืองผู้ดีระบุว่าผู้บริหารชาวคาตาลัน ต้องการมองหาความท้าทายใหม่ กระทั่งล่าสุด ผีแดง แถลงแต่งตั้งเบราดาให้ทำหน้าที่ ซี อี โอ คนใหม่ของสโมสรแล้ว สืบแทน ริชาร์ด อาโน ที่ผ่าไปจากสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนี้ของผีแดง เป็นผลมาจากการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซอร์จิม แรดคลิฟ มหาเศรษฐีชาวอังกฤษ ซึ่งได้รับหน้าที่ให้บริหารทีมได้อย่างเต็มร้อยจากตระกูลเกนเซอร์ สโมสรมุ่งมั่นที่จะพาฟุตบอลและฟอร์มการเล่นในสนามให้กลับไปอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งที่เราทำ การแต่งตั้ง โอมาเป็นก้าวแรกในการเดินทางของเราแมนยูไนเต็ดระบุ ในฐานะหนึ่งใน ซี อี โอ ฟุตบอลที่มีประสบการณ์มากที่สุดของฟุตบอลยุโรป โอมาจะนำความร่ำรวยของฟุตบอลและความมั่งคั่งทางด้านการตลาดมามอบให้ทีม จากสถิติความสำเร็จที่เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถช่วยพลิกโฉมหน้าให้สโมสรได้ ปัจจุบันเขารับบท ซี อี โอ ฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลให้กับซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปซึ่งดูแล สิบเอ็ด สโมสรใน ห้า ทวีป และเคยดำรงตำแหน่งในระดับสูงที่บาร์เซโลนามาก่อน เป็นความตั้งใจของเราที่จะเริ่มต้นนำพา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปเป็นสโมสรแห่งชัยชนะ เรายินดีที่โอมาจะเข้ามาช่วยให้เราประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้ เพื่อที่แฟนบอลจะได้ยินคำพูดของเซอร์แมตต์บัสบี้กันอีกครั้ง และได้เห็นธงสีแดงโบกสะบัดในอังกฤษ ยุโรปและโลกลูกหนัง จะมีการยืนยันวันเริ่มงานของโอมาอีกที โดยในระหว่างนี้ แพทริก สจวต จะยังคงทำหน้าที่ ซี อี โอ ขัดตาทัพต่อไป ทั้งนี้คาดกันว่าเบราดา ซึ่งพูดได้สี่ภาษาอย่างคล่องแคล่ว ทั้งสเปน ฝรั่งเศส คาตาลัน และอังกฤษ น่าจะเริ่มงานกับแมนยูไนเต็ดหลังจบซีซั่นนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ